ชาวต่างชาติรายหนึ่งที่ชื่อว่าคุณ Grif ได้ทำช่อง YouTube ชื่อช่อง Grif Food and Travel ซึ่งเป็นช่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวและกินในแต่ละประเทศ ได้รีวิวไก่ย่างห้าดาวของไทยเรา โดยได้อัพคลิปรีวิวไว้ว่า ลืม เค เอฟ ซี ไปได้เลย ลองไก่ทอดสไตล์ไทยนี้ดูสิ ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดที่ดีที่สุดของประเทศไทย คุณเชื่อไหมว่าตลอดเวลาที่ผมอยู่เมืองไทย ผมไม่เคยได้กินไก่ย่างห้าดาวเลย ผมเดินผ่านไก่ย่างห้าดาวหลายครั้ง แต่ไม่เคยคิดที่จะลองเลย ดังนั้นในตอนนี้ ผมจะมาบอกคุณว่าครั้งแรกที่ผมได้ลองกินไก่ย่างห้าดาวเป็นอย่างไร และผมจะกินทุกอย่างที่มี โดยเริ่มคลิปเขาได้บรรยายว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพประเทศไทย และคุณคงรู้ว่าผมยังไม่เคยลองฟาสต์ฟู้ดไก่ชื่อดังของประเทศไทย ดังนั้นในตอนนี้ผมจะมาแนะนำให้พวกคุณรู้จักไก่ย่างห้าดาว ร้านฟาสต์ฟู้ดขนาดใหญ่ของประเทศไทย ที่มีสาขามากกว่า ห้าพัน แห่ง และมีสาขามากกว่า สามพันห้าร้อย แห่งใน เก้า ประเทศทั่วโลก ผมตื่นเต้นมากที่จะลองกิน ผมจะแชร์ประสบการณ์ครั้งแรกของผมในการลองกินสิ่งนี้ โดยคุณกริฟก็ได้สั่งเมนูไก่หลายเมนูเพื่อมาทดลองกิน โดยบรรยายว่า มีเมนูให้เลือกมากมาย โดยได้ไก่ย่างมาครึ่งตัว หั่นเป็นชิ้นมาด้วย และได้ไก่ทอดที่เผ็ดและไม่เผ็ด และยังมีไก่ลมควัน มีไส้กรอกไก่อีกสองแบบทั้งเผ็ดและไม่เผ็ดอีก แล้วทางร้านยังมีน้ำจิ้มไก่ขายแยกอีกต่างหาก น่าเสียดายที่เป็ดหมด เลยไม่ได้ซื้อเป็ดมารีวิวให้พวกคุณดู โดยเขาเริ่มจากไก่ทอดรสเผ็ดก่อน โดยบอกว่าเนื้อไก่มันฉ่ำจริงๆ รสชาติมันว้าวมาก มันเผ็ด แต่ก็มีความหวานของเนื้อไก่ มันชุ่มฉ่ำมาก ไก่ตัวนี้อร่อยมาก ผมไม่ได้พูดเกินจริง คุณก็รู้ว่าผมเคยกินไก่มาจากหลายประเทศ จนถึงตอนนี้นี่อาจจะเป็นไก่ที่อร่อยที่สุดของผม ต่อไปก็เป็นไก่ทอดสูตรดั้งเดิม อร่อยจริงจัง มันอร่อยมาก ผมมีซอสที่แตกต่างกันสองแบบที่เขาให้มา ผมจะลองทั้งสองอย่างเลย และเขาก็ลองทั้งสองรสชาติ โดยบอกว่าอร่อยดี เขาก็ลองน้ำจิ้มแจ่วกินกับไก่ย่างดู เขาสั่งข้าวเหนียวมากินกับไก่อีก คราวนี้ก็เลยกินข้าวเหนียวไก่ย่างกับจิ้มแจ่ว เหมือนคนไทยเลย เขาบรรยายว่าเขามากรุงเทพหลายครั้งแล้ว เห็นร้านไก่ย่างห้าดาวแต่ไม่เคยสนใจ ต่อไปต้องแวะแล้ว นี่มันอร่อยจริงๆ ประหลาดใจมาก ประทับใจจริงๆ แล้วเขาก็ลองน้ำจิ้มไก่ราดบนเนื้อไก่ดู หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเห็นมาก่อน นี่คือลูกชิ้นไก่ หรือที่เรียกในภาษาไทยก็คือจ้อไก่นั่นเอง โดยมีแบบไม่เผ็ดและเผ็ด เขาลองกินดู เขาถึงบอกว่ารสชาติดีมาก ข้างในมันมีผักสับ ดังนั้นรสชาติข้างในจึงดีมาก ผมเป็นแฟนตัวยงของลูกชิ้นปลาหรือลูกชิ้นหมู แต่จ้อไก่พวกนี้อร่อยมาก และชิ้นต่อไปที่เขารีวิวก็คือ ไก่อบชั้นอ้อย เมื่อกินเข้าไป เขาบอกว่ารสชาติเหมือนแฮมลมควัน รสชาติของเนื้อสัมผัสมันก็คือลมควันนั่นเอง สุดท้ายเขาบอกว่าเขาประทับใจไก่ย่างห้าดาวมาก มาร้านเดียว คุณได้ทั้งของทอดของย่างได้ไก่ลมควัน ราคาก็สมเหตุผล ทั้งหมดที่สั่งมาประมาณ สิบ ดอลลาร์เท่านั้น มันบ้าไปแล้ว ถ้าเทียบกับแมคโดนัลล์เป็นราคาที่น่าทึ่งมาก ผมดีใจที่ได้เจอ แน่นอนผมจะกลับไปกินอีกแน่นอน และจะลองให้มากกว่านี้ ก็เรียกได้ว่าโดนอาหารไทยตกไปอีกหนึ่งราย โดยเฉพาะข้าวเหนียวไก่ย่างจิ้มแจ่ว ถึงกับบอกว่าลืม เค เอฟ ซี ไปได้เลย แล้วท่านผู้ชมมีความคิดเห็นว่าอย่างไร คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ